พี่รู้ไหมว่าพี่เป็นคนแรกของน้องเลยนะ ในเดือนนี้นะ
โอ้ คนบ้านเราวันแรกอยาก ทำไมเวลาบ้านเราน้ำท่วมเปื่อนมาช่วยลุยเลย แต่ว่าแม่เต้าพุ่มเดินไปเล่จะนูรถมารับบริจาคแกดักโลเนี่ย ทำไม
ถ้าไม่ต้องเปรตได้สารอะไรกี่เปรตนั่นไปเป็นนายกมันตู้มาตายของมันมั่งไม่อยากได้เลือดสักคนมันตายของมันไม่ตักไปตักเป็นอย่าได้เรื่อง ตัวนักแปดเดือนอย่าได้แรง ใครเลยคะ
แม่เต้าพุ่มเนี่ย
คนคอนไหม
ไม่จ่ายอยู่ปากนั่งรูป แม่มคอนเต็มเต็ม
ว่าทำไมเขาคิดอย่างนั้นน่ะ
ไอ้นี่เราก็ไม่รวมกัน
เป็นตายเอาได้เทียบตายโหงไม่ทำอะไรเปรตเลย ตายโหงจ้าสาเหลือกเปรตไม่จ่วย หมดตาย
เขาด่าอย่างนั้นเลย ครับด่าแบบนั้นเนี่ย เราว่ามากเกี่ยวกันไหมแม่เต้าเออไม่ใช่เกี่ยวกับนายกเห็นเหล็กต้นธนพิชิตเป็นบรรโรกระตวม
ข้าบ้านเราท่วมสองวันไหนนี่สามเดือนแล้วไม่แดงที่หน่วยอุบัติ ตายโหงได้อย่าได้เกิดไหม
เขาด่าอย่างนั้นเลยเหรอ ครับ เฮ้ยทำไมนายกผู้หญิงเป็นนี่น้ำมันท่วมเยอะ นายกยิ่งทีราบโลก น้ำไม่ตีไปเนยข้างในนายกพี่ พอเลิก ครับ นายกชายมันดงได้ดูอย่าไปลงน้อย ท่านวิชัยไม่รู้ดงไอ้ลงน้อยคืนนี้นะ อัน อภิสิทธิ์เด่นมาตอนแกเป็นน้ำท่วมจริงแต่กรุงเทพไม่ท่วม อ่าเพราะแกดูไงไปถึงอีสานดูแต่ใกล้ๆแควดมาลุงนกปีตั้มพี่ อ่านายดูแล้ว
อู้นายบองลานี่คือรู้หมด
ครับผมนักเกี่ยวจานเคยครับผมรู้ไปเลย อะไร
ก็มันแปลกนะจ๊ะ
ครับ
นี่รู้จักหรือยังนายกรัฐมนตรีผู้หญิงคนแรก
พบแล้วแหลกวันไปคลอง
ชื่ออะไร
ยิงลึกครับ
อะไรนะ
ยิงลึก
ยิ่งลักษณ์ค่ะ
พอท่านยิงลักไม่ใช่ยิงลึก
ใช่ นี่เป็นปัญหาบ้านเมืองที่เกิดขึ้นตอนนี้คือเด็กเรียนจบและตกงาน
ครับตกงานเป็นเด็กจำโยเรียนจบและตกงาน
ที่จะทำยังไง
คนนโยบายท่านยิ่งลักษณ์เขาบอกแล้วว่าตอนนี้จบปริญญาตรีเนี่ยสตาร์ทที่หมื่นห้า สตาร์ทเบอร์ห้าครับ ใช่ ไก่เก้กะเก้รถเครื่องรับจ้างกูไม่ยอมเดิน น้ำสตาร์ทเบอร์ห้าบิดก็เหลาเส้นแปด เรียกกันแดดไม่อุบ เออ น้ำโตก็กันในหัวเตียนบอดเสียกันยอดมันเปล่าหัวตอกกู คนเหล่าตาตาดกันนะ ผมไม่รู้ อย่าเดือดร้อนวังนี้แปลกๆพี่ เออ ไล่เรื่องไล่ราวแต่เกิดขึ้นต้องช่วยกันแก้ไขช่วยกันคิด อันนี้มึงแลวังนี้เด็กอายุเจ็ดขวบนี่ก็จับมาทำบัตรประชาชนหมดแล้วเด็กเจ็ดขวบทำบัตรเออแต่ต่อไปเคยไม่ต้องทำบัตร เคยก็ทำนานอย่างมาโรมาทำบุดอเวลาเหี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย ไม่บัตรกำเปลือตั้งกางเกงเลย เว้นครูเจ้าไปหลักบัตรอยู่หลักลูก บัตรประชาชนบัตรประชาเด็ด <laughs> นะเด้อเพราะนั้นไม่ต้องเครียดพวกเรามาวันนี้ก็พี่น้องมีความสุข นะครับเมืองนครนี่คนปากรายใจดีคนปากรายใจดีจริงเด็กขนาดเด็กอย่างเบลอเลยเกียด เด็กตื่นน้อยแต่ก่อนเนี้ยก็ใต้รูปกูกูไปเหี่ยวไอ้ลังลุง แต่กูแค่ไปมารับดูละ เด็กกันว่า
เย็ดแม่มเลยตาบอดอย่างวิ่งเร็วมันเปรตวะ
ค่อยไม่รู้ลูกค่อยวิ่งในไหนตายกลางช่วมแล้ว มึงแล่แต่เด็กคอนเพลเลย อ่าเนื้อ อาจารย์กูโตแล้ว เด็กๆก็รักอ๋อเด็กๆรักหมากับนั่งน้องเดียววันนี้หมากำลังใจเยอะแยะยังไม่กลับ อันคนนี้งันตีลูกแกเดียวซอยแกนแกว่า
น้องเดียวเออนี่ลูกพี่ชอบน้องมานานนี่ตัวเต่าอีแต่มันซื้อรูปนั่งซื้อมนเทพน้องตุกจุดแหละ น่าเนื้อซื้อแป้นตุกจุดก็แล่ได้ตั้งวันคำ
กูตามมาไปโรงเรียนไหม
ไปรอบวันเย็น
อันอกจริงแล้วเลยวันคำ อ่าเนื้อวันคำเพื่อไปโรงเรียนแล้ววันเย็น
นี่มันอยากอีใต้โหลก็น้องเดียว
ว่าได้กับแต่เดียวใต้ลูกกันสักรูปตึงลูกรองเลยลูกขี้กระตาหน่วยหน่วยลุ่มมันแล้วก็งูอ้าว อ่าเนื้อตาหน่วยติดเป็นดินไม่ระเบิดกัน อ่าเนื้อมันตึกมันไม่ตัวตามรองมันรองแหม่มตี
เลยจะได้ปอบมาไหน ตายมั้ง กูตายโหลไม่ตาย
น่าเนื้อหลังคนตามว่าไปกระใจมากันไหม น่าเนื้อตามว่าไปกระใจมาไหมจริงๆอยากขี้ผ้าไปแล้วก็แต่ว่าเออพี่ก็อยู่กรุงเทพ ติดห่านติดน้ำท่วม
ข้าพเจ้าบูชาเป็นผู้พามาเองโอ้ เหตุผลไรลูกที่ต้องพามามาตุมวัดพอมาจะไว้แต่พระคุณเจ้าจะเต้นจตุปัจจัยที่เอาไว้คอยขี้เป็นต้น ไม่เต็มบาท ในวัดเรานี่มีพระอยู่ทั้งหมดห้าองค์ ต้องเลี้ยงม้าเป็นสิบตัวนี่มันไม่ไหว มันตันอาจารย์แรงตกวัดเรานี่ปลายังอยู่ห้าตัวตึกม้าเป็นสิบองค์ พอก้อยมาบนปลาไปเอาแต่ไอ้ไรวะ ปนโยกูบอกข้าวกันนู่นนี่ ทำจนจุน คนเราเราก็ความขี้คลานเป็นบ่อเกิดแห่งความอายนะ ความขี้คลานเป็นบ่อเกิดแห่งความลำบาก อยากขี้คลานลูกกะยันเพิ่ม
ยันก็ไม่เตดันไปปลื้อที่โตก็เจตกิจดูดี แต่แลอันนี้ละคนโรกีปันมาแลนั่ง กูมาแรกไม่วันเย็นนุกูป่าเนี่ยล่ามมาค่าย ป่ามาจ้ามจิบบอก เลือกกลับไปห้าสิบเจ็ด
ซอย
ไม่รอมเจอมาแต่เช้าเปรตไหน มากขึ้นว่าเจกูเป็น
รีบน้องบ้าเว้ยวะ
กูปิงจ้องขึ้นเลยกว่ายังดิบเลย ใกล้อยากนี่ก้องทำไมนี่ มันโจอิชิตันไม่ได้ อิชิตันเปิดออกมาเป็นเบน กูเปิดเปิดที่เป็นเบาหวานเลย
รู้ตอนได้เป็นเบนนักตี ก็ตั้มเพ้อไปได้ยากราน ทำงานร้อยหน่วยต่อไปมึงคิดว่าได้อุ่นผลได้ใจ ใกล้ร่มจาก อ๋อ รวยรวยขึ้นปลื้อ อ๋อคุณเราไว้เจ๊งอย่าคิดมาก บริษัทใกล้ตูใกล้เตียน แล้วว่าอ๋อไม่กี่บาทเต็มใกล้ได้ทุกวันนั่นลูกตัดนั่นแหละก็ซื้อไปจุดกันเป็นได้เต่าด้อยอะไรได้ แต่ดมจากมันที่ได้ต่อเลย พอเราอยากใกล้ทำงานวัดเลยเราใกล้ในเซเว่นดู กล้องนี่พอเข้าเซเว่นแล้วใกล้ได้เป็น พอเปิดตู้ปั๊บ
เซเว่นสวัสดีค่ะรับขนมจากเพิ่มไหมคะ กรุณาเก็บไม้กลัดไว้สะสมแต้มค่ะ ไม้กลัดสิบอันแลกขนมค่อมได้สองห่อนะคะ
ว้าว ตั้มปนนั้นเลยอ้าว เซเว่นนี่นาเก้า ใจมึงจบกับเซเว่น มันจัดเป็นระบบแล้วมันแรงปลอน ขนาดมาดันตู้ไปมันยังไหวเรื่องคืออะไรกันเจียนั่งคิดเอื้อนอยู่จึงไม่ได้ว่าเคย ให้ดังเดินยิ้มออกลบก้นหลวงเลย ซอยเซเว่นไว้ นี่ไม่ใจแรงกว่าโนวันนี้นะ ตำรวจบ้านเราปากใจนี่เราอบรมไม่ให้แรงแบบเซเว่นแหละประชาชนรักตามใจจับตาเลย ซอยเวลาตั้งด่านเนี่ยกี่วาดส่วนมากบ้านเรากี่แบงหน่อย พอตั้งด่านตรวจปั๊บ เด็กวัยรุ่นไปตึงจอดรถป่านนี้แล้วจะเก้รถได้เลยใช่ไหมรอด พอกูจริงแล้วกว่าเลยเตือนยินอยู่ใช่ไหมรับที่ ก็ปฏิบัติหน้าที่ก็อย่าวาดกันเลย หาเนอะ นายนี่ต้องแรงไงเหมือนเซเว่นต่อไป ไอ้เจ๊แยกตามด่านตรวจ พอรถจอดปั๊บ
สวัสดีครับเจ้าหน้าที่ทางหลวงจังหวัดตรังยินดีต้อนรับครับ จะรับคดีเพิ่มไหมครับ
ซอยอ๋อก็เป็นการก็เลยว่า แล้ววมติดร่างติดร่างกับเพื่อกูตื้อกว่ากูยอมติดกันนายแรงเพราะวันนั้น ยอมติดนู้เออ พอติดร่างปั๊บ ครบคำนวณกำหนดเดินออกจากร่างปั๊บก็มีแบบเซเว่น
โอกาสหน้าติดใหม่นะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการรางจังหวัดตรังครับ
ยังเป็นนอทำได้เป็น รวยต่อไปนั่งเกี่ยวกู นี่กูต่อไปใกล้เนี่ยล่ำ ใกล้เนี่ยล่ำเออ มือเปิดบริษัทเจอหนูนุ้ยมาร์เก็ตติ้ง เหนียวหลามทุกกระบอกไม่ต้องปอกกินได้เลย เอาลำกินเพราะไม่ใจจ้าง เราทำระบบลิปสติกอ่ะ เข้าใจไหมพอเรากินเรามุ่นตายตึงเหนียวหล่อวืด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  กินไม่หมดมุ่นวึบเหนียวรูปรอบ ปะ ทำไปวันเลยอ่ะ แต่มันโจอิชิตันได้ไหมมันยังเปลือ อิชิตันมีรหัสใต้ขวา เหนียวหลามมีรหัสใต้อุส
หมายเลขแจ็คพอตอยู่ที่ใบกล้วยรองพอส ให้ท่านกอดกันสู่ระบบ เอ็น เอ็ม เอส เหนียวหลามบริษัทหนูนุ้ยมาร์เก็ตติ้งทุกกระบอกเวลาปอกจะได้ลุ้นลุ้นรางวัลรถเบนซ์ลุ้นว่าสุกหรือดิบ ซอยปิงแคบๆเดี๋ยวร้อย
ครับ
อาจารย์นะ
ไปสอบที่ไหนได้เป็นหมวดไม่ไม่ได้สอบอะไรเป็นหมวดเฉยๆเป็นหมวดวันที่กินนมจีนหนอบัวบอก น้องประเวนอย่างเงี้ยใส่ตรงเป็นหมวดไม่หมวดเกี้ยวก็ไปปลื้อ มันเกะกะหน้าร้านมันพันลิ้นอ่ะโอ้ เออผมผมหมดบอกทำไม มีเรื่องอะไรมาแจ้งความลูกสาวผมตกข่มเหง ข่มขืนอย่าเตี้ยงแต่ผมเห็นมาเล่นคนแล้วคม กระทำชำรุดอ่า ลูกสาวโดนข่มขืนเนี่ยครับ เวลาฟ้าใดที่สิบเอ็ดนาฬิกาตาย ที่สิบเอ็ดนาฬิกาตาย ที่สิบเอ็ดนาฬิกาตาย วันอะไรวันอาทิตย์ลงขึ้นวันกันนั้น วันไรอ่ะวันจันทร์เลยอ่า ยายควรดี ไหนอ่ะลูกสาวเธอถูกข่มขืนครับไปเบิกตัวรากมาไม่ใช่รากกับจูดจูด เฮ้ยจูดกับรากเหมือนกันแหละไป ลูกสาวมานี่ลงมา น้องสันโตษ สันโตษลูกพ่อ สันโตษมานี่ลูกสันโตษ ใครข่มขืนมันลง มันเมาไหม ชื่ออะไรไม่รู้นี่ลูกเธอกับลูกพ่อมาลูกแต่แต่ลูกเศร้าเลยครับอ่าชื่ออะไร
ชื่อสันโตษค่ะ
นามสกุล
โปรดการค่ะ
สันโตษโปรดกาด
ค่ะ
แจ้งความเรื่องอะไร
รีบดูข่มขืนค่ะ
ข่มขืนตรงไหน
แต่ตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
ไม่บอกก็เลยดูนะ เป็นไงบ้างตอนที่โดนขืน
หนุกค่ะ
อืม แล้วมาแจ้งทำเปรตไร กวนกัน เล่าเหตุการณ์ตอนที่โดนข่มขืน
คือตอนนั้นนะคะ หนูเนี่ย คือ คือหนู
เล่าดิ ตัวกูก็มากันกัน ว่าไงตอนที่โดนข่มขืนเวลาตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ตอนนั้นหนูจะเดินไปเที่ยวค่ะ หนูจะไปตลาด ไปมีกลุ่มวัยรุ่นสักประมาณสิบกว่าคนได้ มันวิ่งไล่หนูมาค่ะ บังเอิญว่าข้างทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นป่าละเมาะด้านขวาเนี่ยเป็นตลาดคนเยอะๆหนูก็เลยวิ่งเข้าไปแอบ
มาแอบในตลาด
ไปแอบในป่าค่ะ พอหนูไปถึงในป่าแล้วพวกวัยรุ่นมันเดินตามหนูมานะคะพอมันตามหนูมาแล้วก็ หนูโกรธมันมากค่ะหนูตะโกนด่ามันเลย
หนูด่ามันว่าไง
หนูด่ามันว่าเรียงหน้าเข้ามา แต่มันก็กลูเข้ามามัดหนูค่ะ พอมันมัดหนูมันแก้ผ้าหนูถอดเสื้อหนู
วายวายวาย
ไม่ครับลูกกัน
ทีนี้เนี่ย
แล้วมันมัดหนูค่ะ มันมัดหนูจริงๆข้างใน คือมันจับขาหนูไว้ จับขาหนูสองข้างหนูดิ้นดิ้นจนขาหลุด
พอขาหลุดแล้วถีบมันเลย
ไม่หนูเอามาเกี่ยวเอวมันไว้ค่ะ มันมันทำหนูทารุณนะคะ มันช่วยกันมัดเท้ามัดมือค่ะมันมัดมือหนูหนูกัดมือมัน จนว่ามือหนูหลุดออกจากมือมัน หนูเอามือปลายปลายไปเจอต้นไม้อันเท่าขาได้
เจอต้นไม้ควานต้นไม้ได้แล้วก็ควาดไปบนหัวมันเลย
เอาอารมณ์หัวหนุนค่ะ
อย่าให้เจ๊รูปกดีที่ อย่าให้เจ๊รูปกดีที่มันได้ประมาณเด้อ
ช่วยหน่อยนะคะตำรวจค่ะ ช่วยหน่อยค่ะจับโจรให้ได้เลยบอกเขาด้วยว่า
ว่าไง
ไว้มาทำเหมือนครั้งก่อน
เธอไปมาสองคนนายก็ได้มามามา
จุดเทียนไปเวียนโคนอย่างง่าโดยต้นและตัดรองคนเมีย จุดเทียนไปเวียนโคนอย่างง่าโดยต้นและตัดรองคนเมียอร่อยจักทีกี่พันรอยจักทีกี่พันอนามร่มเธอกันและจังเปลียเปลียเปลียตัดยางมาหลายปีไม่รวยทักทีแล้วจะทำยังไง นากาปลุกมันดังลุกขึ้นลึงลังและนอนอยู่ไม่ได้จงกาแควและดำดำจงกาแควและดำดำหวนต้มจากคำแล้วคอยไป ตัดยางในตรงแถวฝนตกเสียแล้วจะทำยังไง ฝนตกพลำพลำต้นยางเปียกดำจะให้ตัดยังไงกลับไปบ้านไม่รอดีกลับไปบ้านไม่รอดีเอาเมียสักทีละบายใจโอ้ กันตัดยางไม่ได้ก็ลบไปตัดยุง เทวตาเกเลยใจดำเกินหยุดยางรักเจ้าเลยกล้วยเมื่อนี้ติดกองที่ ก้อยตาเก ไม่กล้าใจคนเป็นลูกน้องพุทธตาเก ท่านจริงไม่เป็นลูกจ้างมั้งมันมาดูไม่บุนี้ ต่อได้เป็นลูกจ้างเนี่ยมันดูชึกเนี่ยนั่นเอเจ้าเกใจดำคนตกปลำปลำจะให้ตัดยังไง